สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ เกี่ยวหนีฝนครับเพื่อนๆ <laughs> กรมอุตุ ประกาศมาแล้วนะครับนี่นะ ข้าวยังเขียวๆอยู่เลยนะครับ โอ้วันนี้เกี่ยวกันเยอะครับหลายเจ้าเลยนะครับแถวๆนี้นะ เพราะว่าข้าวนี้ยังเขียวอยู่เลยครับเนี่ย เพราะว่าจะมีลูกเห็บออกมา <laughs> ไอ้หนูนี่ผมเคยไปถ่ายแล้วนะครับที่ไปลุยลมนะโอ้ถือว่าฝีมือ สุดยอดมากเลยนะครับ เดี๋ยวดูนะ แล้วก็มีนี่อีกแปลงครับเนี่ยใกล้ๆกันนะครับ เราซูมหน่อยเห็นไหมเนี่ย นี่แหละครับ <laughs> โอ้ยซูม ไม่เป็นนะ <laughs> โทรศัพท์ <laughs> นี่แหละครับใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็จะมีข้างหน้านู้นอีกหนึ่งแปลงนะครับอยู่ข้างนอก ธรรมดาแล้วครับ <laughs> น่าเห็นใจครับชาวนาเนี่ยยังมาเจอราคาตกต่ำแล้ว ไหนจะแล้งไหนจะฝนครับเนี่ยแล้วมาเจอหน้า เก็บเกี่ยวเนี่ยก็ต้องดูกรมอุตุดีๆด้วยนะครับ เพราะว่าตานี้นัดรถไว้อีก4 วันนะครับจะมาเกี่ยวแต่ว่า กรมอุตุบอกว่าฝนจะตกแล้วมีลูกเห็บนะครับ ไม่ได้นะครับถ้ามีลูกเห็บมาแล้วก็ร่วงหมดเลยนะครับรวงมันเนี่ย ไอ้รวงที่ ตั้งๆเนี่ยครับเนี่ยกำลังร่วงเลยนะครับถ้าเจอลูกเห็บมาเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยนะครับเพราะว่าตานี่มีประสบการณ์มาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นี่นะครับแล้วผมจะให้มาดูตาเจ้าของนาครับเนี่ย <laughs> จักไรตา กี่ไร่อะ
20
โอ้20ตานี่รวยเลยเนี่ย โอ้ดูดิยังเขียวๆอยู่เลยนะครับเสียดายมากนะต้องเก็บก่อนนะครับเนี่ย
เกี่ยวแล้วลูกเห็บมันจะมา
เดี๋ยวนี้ฝน
โอ้ดู
เดี๋ยวหนีฝนหนีลูกเห็บ
กาแฟโค้กเต็มเลยครับเนี่ยโอ้เหล้ามาเส้นเจ้าที่นะครับ
เอาเทดิเทดิ
เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับอย่าไปกินนะครับเพราะว่าอันนี้เอามาเส้นเจ้าที่นะครับผมไม่ได้กินนะ
นี่จะกินอยู่นี่
<laughs> แบบนี้กินได้ครับเนี่ย ธรรมดานะครับการเก็บเกี่ยวหรือการทำอะไรต้องมีการเส้นเจ้าที่ก่อนนะครับ
ไม่ได้เดี๋ยวรถจะ
ถึงจะ ราบรื่นนะครับผม
สะดวก
ดูรถเกี่ยวกันต่อ <laughs> 20 ไร่นะครับเอา10 ล้อมาใส่คันเดียวจะหมดไหมเนี่ย แต่ข้าวนั้นก็โอเคนะครับใช้ได้นะ แต่ว่ามันติดอยู่ที่ว่ามันเขียวนี่แหละครับแล้วจะโดน เท่าแก่ลงสีกดราคาหรือเปล่าแล้วก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ คันนี้ที่ไปลุยหล่มนะครับเนี่ย ฝีมือไอ้หนุ่มคนนี้นะครับ ไอ้หนุ่มเมืองชาละวันนะครับ โอ้ใช่ไหมเนี่ยกำแพงแล้วมั้งเพราะว่าข้ามคลองไปก็เป็นเขตกำแพงเพชรแล้วนะครับ เป็นไทยเสงนะครับผม เกี่ยวทรนงเจ้าพายุ อันไหนคนทำก็ทำไปนะครับคนเกี่ยวก็เกี่ยว เพราะว่าน้ำท่านั้นอุดมสมบูรณ์นะครับแถวนี้เนี่ย
โอเคมันร้อนมันร้อนเอาสไปหนึ่งก๊บ
สไป
สไป
ปลอมมันน้ำทำไมมันเป็นสีนี่ล่ะตา
เฮ้ยนี่ไงสไปไง คนรุ่นใหม่ต้องกินสไปนะครับ ไงไปไหม ไม่โกหก
ผมว่ารสชาติมันแปลกๆนะตา
คือ เฮ้ยไม่ใช่ไป
<laughs> ผมว่าต้องมีไออันนั้นแน่เลยนะโอ้ตาดิ ผมเนี่ยลิ้นรัวแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะรีวิวไม่รู้เรื่องอีกนะครับ รอเรือจะมาไม่ชัดเจนนะ ก็เหล้ายาปลาปิ้งอย่าไปใกล้นะเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะเพื่อนๆนะ ก็เขา ประกาศออกมาแล้ว <laughs> เป็นสิ่งที่ไม่น่าสนับสนุนนะครับ แต่ว่า หลังประกาศเคอร์ฟิวก็ห้างแทบแตกนะครับซื้อเหล้าซื้อยาซื้อเบียร์กันเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าข้าวน่าจะเต็มอุ้มแล้วนะครับเพื่อนๆ เนี่ยเห็นหลังเต่าแล้วเนี่ย โอ้10 ล้อจอดอยู่ไกลด้วยเนี่ย จะใส่หมดไหมเนี่ย10 ล้อคันเดียวเนี่ย เต็มแล้วครับเนี่ย ประมาณ2 เกียนนะครับถ้าใส่ดีๆก็3 ตันนะครับ โอ้เอาต่อนะครับ <laughs> สงสัยจะวนอีกสักรอบ โอ้ไอ้หนุ่มนี่ ใจเด็ดมากครับเนี่ย ก็วนกลับแล้วมั้งเนี่ยโอ้ เอาแค่ตรงนี้นะครับเนี่ย เอาแค่ใกล้ๆนะครับเดี๋ยวใส่ไม่หมด จะเสีย เดินฟรีนะครับเดินไกลนะครับ โอ้ข้าวตานั้นอย่างงามเลยนะครับเนี่ยนี่นะ อันบิ่งนี่นะครับเนี่ยอย่างงามเลยครับเนี่ยเพราะว่าอยู่ต้นน้ำนะครับ โอ้ นี่นะครับเนี่ย ไม่มีหญ้าเลยนะครับ ไม่มีไอ้ข้าวดีดด้วย โอ้ตานั้น ข้าวตอนนี้ก็เกียร์ละ 9,000 กว่านะครับ 9,300 9,400 นะครับเนี่ย20 ไร่นี่ได้อยู่แล้วประมาณ ตีไปเลย14 เกียนนะครับ แสนกว่าบาทครับเนี่ย <laughs> ไม่มีคนคอยกวาดข้าวให้นะครับมาคนเดียวครับไอ้หนุ่มรถเกี่ยวมาคนเดียวนะครับ ก็ต้องคอยระวังหลังเดี๋ยวข้าวโลนนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเดิน ดูตอน เขาเอาข้าวไปเทนะครับ เดินดูใกล้ๆรถนะครับนะว่าช่วงล่างปึ๊กขนาดไหนเนี่ย ถึงได้ลุยหลุมได้ดีมากๆเลยนะครับเนี่ย ลำนี้เนี่ย ดู ขึ้นไปกวาดเองเลยครับเนี่ยผู้ช่วยไม่มีนะครับ มาลำเดียว20 ไร่ เกี่ยวประมาณตอนนี้ประมาณบ่ายสองครับเนี่ย บ่ายโมงบ่ายสองน่าจะประมาณเย็นๆก็เสร็จพอดีแล้วครับ ต้องแข่งกับฝนด้วยนะครับ เพราะว่าได้รอบบ่ายนะรอบเช้านั่นก็ไปเกี่ยวมาแล้วครับ ต้องรีบเก็บนะครับเมื่อคืนนี้ก็ เหมือนทำท่าจะตกนะครับ แต่ว่าเรื่องฝนตกก็ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าลูกเห็บมาเนี่ย เดี๋ยวตาจะไม่ได้ตังค์นะครับ ค่ารถเกี่ยวก็จะไม่ได้นะครับ สงสัยว่าจะใส่เกี่ยวเวิงนี้ให้หมดนะครับเนี่ยไม่รู้จะหมดไหมนะ ไอ้คนขับเกี่ยวชื่อน้องนัทนะครับ เห็นมาคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอของผมอยู่ผมจำได้แล้ว <laughs> ชื่อ FC น้องนัทนะครับผม ถ้าท่านใดสนใจรถเกี่ยวก็ เดี๋ยวบางทีน้องจะอาจจะคอมเมนต์แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อาจจะแถวนี้ก็จะไปเกี่ยวให้นะครับนาหล่มก็ไปนะครับเนี่ย โอ้ <laughs> พูนเลยครับเนี่ย ไม่หมดนะครับรอยเนี่ยไอ้หนุ่มว่าจะเก็บให้หมดเลยไม่หมดนะครับ เดี๋ยวข้าวโอ้ยังไม่เต็มดีนะครับ อีกนิดนึงครับเดี๋ยวไว้เผื่อเดินนะครับ เดี๋ยวตอนเดินเวลาขึ้นคันนาเนี่ยเดี๋ยวมันจะยากนะครับ ดูดิ แค่นี้ก็เดินลำบากแล้วนะครับในเวลาขึ้นคันนาเนี่ย โอ้ปั๊มแฝดนะครับ ข้างนี้ ตัวหนึ่งแล้วฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นไบแท็ก80 เซนนะครับ โซ่นี่ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวผมไปดูก่อน น่าจะ48นะครับ ถ้า45นี่ มันดูต่างกันเยอะเลยนะครับ โซ่48ข้อแน่นอน ก็เป็นรถใหญ่นะครับ ยกล้อแล้ว <laughs> โอ้ <laughs> อันตรายนะครับ <laughs> โอ้ เพราะว่าข้าวเยอะ ถ้าใส่ดีๆได้เลยครับ3 ตันเนี่ย อย่างรอเลยนะครับเนี่ยโอ้ยผมไปโดนอะไรมาเนี่ยทำไมรอเรือเป็นกันนี้เนี่ย <laughs> โดนน้ำสไปตาแล้วทำไมมัน แปลกๆนะครับ <laughs> รสชาติก็แปลกๆกินเข้าไปก็เป็นแปลกๆนะครับนี่ รอเรือผมนี่มาเลยนะครับ <laughs> อ่ะจะเทละ10 ล้อคันนี้ได้ ประมาณ20 ตันนะครับ ทุกได้เลยครับ แต่ว่าเขานับเป็นเกียร์นี่ได้ประมาณ14 13 14 เกียร์นะครับก็เต็มรถละ โอ้นี่นะครับ ตู้นวดนี่น่าจะ6 ฟุตเลยนะครับเพราะว่าไทยเสงเนี่ยก็ทำมาใหญ่อยู่แล้วครับ โอ้ เครื่อง ครับ ฮีโน่ป่ะฮีโน่ไหมฮีโน่โอ้ฮีโน่นะครับ JO8C นะครับ พร้อมเทอร์โบ260ปั๊มเบอร์23นะครับเนี่ย ใหญ่มากครับ ถ้าเอาไว้ข้างนอกแบบนี้ก็ ดูแลรักษาง่ายนะครับบางทีบางค่ายเนี่ยปั๊มก็จะเอาไว้ข้างในนะครับแล้วเวลาซ่อมนี้ จะยากหน่อยนะครับเวลาแกะซ่อม เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกันหน่อย นี่นะครับ เนี่ยปั๊มอีกตัวหนึ่งครับอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย โอ้ตัวเดิน 12 HP ใหญ่ๆครับจัดว่าใหญ่เลยครับเนี่ย นี่มีเบอร์โทรให้ด้วยนะครับเนี่ย โทรมาจีบไหมเนี่ยถ้ามีสาวๆดูอยู่อ่ะโทรมาจีบได้นะไอ้หนุ่มนี่ยังโสดนะครับ <laughs> โอ้เป็นวัยรุ่นที่ดีมากเลยนะครับช่วยพ่อแม่ทำงาน เก็บเงินนะครับ น่ายกย่องครับวัยรุ่นสมัยนี้ แต่สมัยผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยโอ้ยขาแต่ยกล้อเป็นเด็กแว้นอยู่ครับเนี่ยเด็กทุกวันนี้น่ายกย่องนะครับบางทีเด็กไปเล่นเกมอะไรออนไลน์ก็ น่าสนับสนุนนะครับบางคนไปก็ มีตังค์นะครับไอ้ที่เด็กมันเล่นเกมนะไม่ใช่ว่ามันไม่ได้ตังค์นะครับ บางทีมันไปขายพวกอะไรในออนไลน์เนี่ยอย่าไปดูถูกเด็กๆมันนะ <laughs> โอ้ วิดีโอได้ยาวแล้วเนี่ย โอเคนะครับผมวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ